ทำไมคนในชุมชนนี้ดูจะมีความสุขจัง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมนายสมชายทักษิณวัฒน์เป็นประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองจอก เริ่มแรกกรมพัฒนาชุมชนได้มีโครงการให้มีตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนขึ้นมา แล้วก็มีพนักงานของอำเภอเมือง คือเห็นว่าที่เนี่ยเข้มแข็ง มีการบริหารจัดการหนี้ที่ได้ดี ก็มาดำเนินการให้แนะนำทำทุกอย่าง โดยเริ่ม ตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองจอก เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคณะกรรมการ สิบสาม ท่าน
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองจอกเกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และกองทุนหมู่บ้าน เพื่อบริหารจัดการทุนที่มีอยู่ในหมู่บ้านในการแก้ไขปัญหาหนี้ภาคครัวเรือน ให้สามารถลดหนี้หรือปลดหนี้ได้
ศูนย์จัดการกองทุนบ้านหนองจอกเนี่ยคือเกิด ตอนที่เรามาดูข้อมูลพื้นฐานกันว่า ในหมู่บ้านเราเนี่ยมีหนี้ถึงสองกองทุน มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และก็กองทุนหมู่บ้าน เราก็มาดูวิเคราะห์กันแล้วว่ามีสมาชิกที่เป็นหนี้สองสัญญา พยายามจะลดให้เหลือสัญญาเดียว กระบวนการบริหารจัดการกองทุนหนี้ของชุมชนบ้านหนองจอกเนี่ยมันมีอยู่หกกระบวนการ กระบวนการที่หนึ่งเนี่ยคือเราต้องสำรวจข้อมูล จัดทำฐานข้อมูล แล้วก็ไปสำรวจเลยว่าสมาชิกเราเนี่ยมีหนี้กี่สัญญา สำรวจข้อมูลเก็บเอาไว้ วิเคราะห์ข้อมูลจัดประเภทลูกหนี้ เราต้องมาแยกประเภทลูกหนี้ว่ามีลูกหนี้อะไรบ้างของกองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต แล้วเสร็จปั๊บเราก็ต้องมาตั้งระเบียบข้อบังคับที่จะช่วยเหลือสมาชิก ประชุมหารือเจรจาลูกหนี้หากองทุนมารับผิดชอบ เราต้องมาประชุมคณะกรรมการก่อนกับลูกหนี้ทั้งหมดเลยว่าที่จะช่วยเหลือเนี่ยคือต้องดูว่าหนี้มีเท่าไหร่ แล้วก็ มาคุยกันเลยว่าจะกู้เงินเท่าไหร่ชำระยังไง หรือผ่อนผันยังไง หรือจะรีไฟแนนซ์เรื่องดอกเบี้ย กระบวนการพวกนี้ต้องมาคุยก่อน แล้วเราค่อยมาตกลงกับสมาชิกอีกทีว่าเราจะไปกระบวนไหนได้ บริหารจัดการหนี้ คือเราอะรวมหนี้แล้วไงเราก็ต้องมาดูว่าหนี้ของเขาเนี่ยจะช่วยผ่อนปลนยังไงได้ตามระบบเลยว่า โครงสร้างหนี้มันเป็นยังไง จะมาช่วยลดดอกเบี้ยหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องมาดู สนับสนุนครัวเรือนเป้าหมาย รอบแรกปี สองห้าหกเจ็ด กรมการพัฒนาชุมชนสนับสนุนงบประมาณเป็นวัสดุส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรจากความต้องการและความถนัดของสมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองจอก มีเมล็ดพันธุ์ผักข้าวโพดกะหล่ำเมล็ดดาวเรืองและปุ๋ยชีวภาพเพื่อให้มีทุนหมุนเวียนเมื่อสมาชิกมีผลผลิตมีรายได้ให้นำผลกำไรมาคืนศูนย์ร้อยละสามสิบของมูลค่าวัสดุการเกษตรที่ได้ยืมไป รอบหลังเราก็สนับสนุนไปอีก หกหมื่น กว่าบาทก็ไปซื้อริบบิ้นเอามาสนับสนุนให้คนในชุมชนเนี่ยมาทำริบบิ้นพวงมาลัยขายให้คนในชุมชน เราก็บอกเลยว่าคุณมาซื้ออุปกรณ์ที่นี่มีทั้งหมดเราก็ยังมาคุยสมาชิกว่าเรารับซื้อไม่ต้องไปหาที่แหล่งขายคือส่งเสริมอาชีพเนี่ยมันเป็นโครงการสำนึกดี แพทย์ดีจัดการหนี้ได้ หกเนี่ยคือเราติดตามเยี่ยมเยียนคือสมาชิกที่เอาอุปกรณ์ไปหรือเราให้ทางศูนย์ไปลงทุนเราก็จะมีคณะกรรมการเนี่ยไปติดตามดูว่าเขาไปทำจริงไหมหรือเป็นยังไงเป็นผลสำเร็จยังไงก็ถ้าข้อไหนที่ไม่ดีเราก็แนะนำให้กับสมาชิกให้มีคุณภาพขึ้นไปคือให้ไม่เกิดรายได้ลดรายจ่ายให้มีเงินมาส่งเงินออมแล้วเงินกู้ของศูนย์จัดการกองทุนเนี่ย คือมันจึงสำเร็จ
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองจอก มีคณะกรรมการที่เข้มแข็งทำให้สามารถดำเนินการบริหารจัดการหนี้ได้อย่างเป็นระบบ จนสามารถเป็นต้นแบบของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดนครปฐม
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองจอก ลดหนี้ปลอดหนี้แบบสบายสบาย
พอได้เข้ามาอยู่กับกลุ่มพี่ก็รู้สึกว่า เงินทุนหมุนเวียนมันจะ ง่ายขึ้น
สบายใจหน่อย ลดหนี้ได้นะครับทำไปให้ให้มันดีขึ้นขึ้นไปก็คงจะ ปลดได้นะครับ
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองจอกผมถือว่าเยี่ยม
ดีเยี่ยมครับ
รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไม คนในชุมชนถึงมีความสุข